เนี่ยหวีไม่เท่าไหร่หรอกตอนเนี้ย
หวีมันเป็นลอนไหม
หวีร่อนขึ้นเลยสีก็สวยเออแต่ว่าตอนเนี้ยยังไงเนี่ย
เหรอ เออ ทำไม
งอกอะ
เอ้ยฉันเอาลากูล่ามาว่ะ
โอ้ยจะไปงานยังไงเนี่ย
สีดำลักนะ
คน โอ้ง่ายว่ะพี่อ้อย
อ่าฮะ ก็ยังชั่วหน่อย บางทีรีบฉันก็ออกจากบ้านฉันก็ไม่ได้ป้าย
พูดเลย
เออดีจริงๆเลย
อะไรอะคะคุณอ้อย
มาสคาร่าปิดไรหงอกเก็บไรผมค่ะของรากูล่า
อ๋อ
สนใจใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ ปาดมิดปิดทันทีไม่เหนียวไม่เลอะค่ะไม่แข็งตัวแล้วก็มันดีตรงที่ว่ามันแห้งเร็วเนื้อก็บางกันเหงื่อกันน้ำด้วยนะคะ
มันมีสารเคมีไหมคะ
คือมันสีธรรมชาติจากประเทศญี่ปุ่นค่ะมันไม่ใส่ไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ไอ้สีย้อมผมอ่ะบางทีบางคนแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ทำมาสำหรับคนที่แพ้ง่าย
อ๋อ เหรอคะ
มันปัดแล้วมันสามารถแต่งทรงผมได้ด้วยนะมันอยู่แล้วแม่เธอ
เออ ขอลองหน่อยนะคะ อู้อะเอะโออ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 ย
จะไปไหนลูกไก่ในกำมือ
จะบ้าตาย
ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ